ตามติดชีวิตพอสครับ วันนี้มาร้านจิ๊บไทยเฮงนะครับ มากับนำโดย ใครบ้าง น้องขิมพี่เฟก คุณแม่ลุงนะฮะแล้วก็น้องพันธุ์เอ้ยทำไมนั่งงั้นล่ะโอ้ย ครับก็ได้ดำเนินการ ทานเรียบร้อยแล้วนะฮะอันนี้ด้านบนนะครับ ชั้นบนนะฮะ ร้านอยู่กับติดกันเลยนะไหนอะไรนะ ไหนวัดบูรไม่ใช่ละ <laughs> ไหนสวนหมากนะครับ อันนี้ก็ข้างบนตกแต่งสวยงามมาก เป็นสไตล์จีนนะครับ ดูรอบๆดูรอบๆนะเราไม่ถ่าย พอสแล้วนะครับ ก็เป็นจีนหมดเลย ไม่มีใครขึ้นมานะครับ นอกจากเราจองด้านบนหมดแล้ว ไม่ธรรมดา นะฮะ ร้านสวยงามมาก สไตล์ดีมากเลย ตอนนี้ก็มีแขกมาเพิ่มนะครับ ก็โอเค <laughs> ตอนนี้พอดีพ่อมาถึงช้าครับ ก็เลยให้ถือแก้วกลับไปกินบ้านนะ ได้เดี๋ยวรอเขามาส่งกันฮะ ก็ดูบรรยากาศรอบอันนี้กระจก นะครับ คนถ่าย ข้างล่างถ่ายไม่ได้นะครับ เพราะคนเยอะ นี่ก็มีอ่างนะฮะ ดูสไตล์การแต่งครับ มีอ่างไว้ให้เด็กลงเล่นด้วยนะครับ อันนี้พื้นผิวนะฮะ แนวจริงๆ ข้างบนนะครับ ก็มากินกันได้นะครับ อาหารเป็นยังไงครับ น้องลุงอาหารเป็นไงครับ ถามลูกสองคนนี้อาหารเป็นไงบ้างครับ
อร่อยแล้วก็ถูก
คิมเป็นไงบ้างฮะกินอะไรไปครับ อันนี้คืออะไรฮะ โอ้โห อันนี้คือพ่อกลับมานี่ไม่ได้กินเลย <laughs> หมดแล้ว อันนี้คือขนมปังนี่มาโยนเล่นเหรอ นี่คือขนมปังกินปะฮะ โอ้ <laughs> อันนี้ให้พ่อกินหรือเปล่าฮะ เอาขนมปังมาโยนเล่นแล้ว ครับก็เดี๋ยวถามว่าจะไปไหนต่อฮะ แต่งตัวมา หมอกลับบ้านนึกว่าจะไป มอเตอร์โชว์ต่อนะฮะ ส่งแม่ไปมอเตอร์โชว์ต่อ โอเคครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรครับ เพราะว่า มีคนเยอะแล้วอ่ะพอส bye bye นะลูก พอส คลิปนี้มีแค่นี้นะครับ พื้นที่จำกัดนะครับ ถ่ายแค่นี้พอ โอเคครับ
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า 200 ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เทงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า